คือประเทศนี้มันเป็นประเทศตอแหลแลนด์นะครับเขาบอกมันถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยนี่จะต้องมีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมาย แต่ตำรวจบอกว่า บ่อนการพนันคือแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมนู่นว่าไปนู่น พอสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจสองสามแสนคนนี้เข้าไปอยู่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นผู้ที่ใช้กฎหมายเป็นผู้ที่บังคับใช้กฎหมายและเป็นผู้ที่หลับตาไม่ยอมปฏิบัติตามกฎหมายก็ได้ ท่านทั้งหลายครับ ไม่ต้องเอามา ไม่ต้องมาเอามะพร้าวมะพร้าวมาขายสวนหรอก เพราะอะไรครับ เพราะพี่น้องรู้อยู่แล้วว่ากระบวนการการรับสวย ของเจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมายไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนี่มันมีอยู่เต็มประเทศนี้ สวยที่เกิดขึ้น ก็คือคนทำผิดกฎหมาย ก็ไปจ่ายสวยให้ตำรวจ ตำรวจก็ไม่ดำเนินการจับกุมปล่อยให้พวกนี้ทำมาหากินไปแล้วก็เอาเงินที่ได้จากสวยนี่แหละครับไปซื้อตำแหน่งไปจ่ายเงินเพื่อให้ตนเองได้เลื่อนยศเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ได้มีอำนาจในการควบคุมพื้นที่มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือตำรวจชั่ว จะหากินกับ สิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าผิด ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่กฎหมายไทยบัญญัติไว้ว่าผิด ในประเทศอื่นอาจจะไม่ผิด อย่างกรณีประเทศเรานี่บัญญัติว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วแต่ประเทศอื่นบัญญัติไว้ว่าเป็นยาเสพติดเช่นจีนอินโดนีเซียมาเลเซีย หรือบางรัฐ ในสหรัฐอเมริกายังเป็นของผิดกฎหมายอยู่บางรัฐไม่ผิด ดังนั้นมันจะไม่มีมาตรฐาน ว่า อะไรที่มันผิดอะไรที่มันไม่ผิด อย่างประเทศเพื่อนบ้านเรานี่พม่าเนี่ย ยาบ้าวางกันเกือไปหมด แต่ประเทศเรายาบ้า ผิดกฎหมาย นี่คือความเป็นจริงครับ ดังนั้นเราต้องมาดูว่าไอ้เรื่องที่มันกำหนดไว้เป็นเรื่องผิดกฎหมายนั้นบางทีนี่มันก็ถึงเวลา ที่เราจะต้องแก้ ให้มันถูกกฎหมายเสียทีหนึ่ง ถ้าเรายังจมปักให้มันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายอยู่ ใครได้ประโยชน์ครับ ก็ตำรวจชั่วนี่แหละ ไปรีดไถเขาไปบีบบังคับเขาให้เขาไปดำเนินการแล้วก็ไถเข้ามาเอาเงินมาซื้อตำแหน่ง พูดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้ เรื่องที่ผมพูดและผมเห็นด้วยตลอดเวลาเนี่ยครับและอยากให้รัฐบาลชุดนี้ทำก็คือเรื่องของการพนัน คือประเทศนี้มันเป็นประเทศตอแหลแลนด์นะครับ ประเทศแห่งการตอแหล การพนันที่มันอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ย กลับถูกบัญญัติไว้จากพวกที่มีศีลธรรมอันดีงามทั้งหลายแหละว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย บ่อนการพนันคาสิโนไม่ให้ตั้ง แต่ตำรวจนี่เปิดให้เล่น แล้วก็เก็บตง ทั้งบ่อนวิ่งบ่อนถาวรบ่อนคาบาล่าบ่อนบาคาร่าบ่อนไฮโล โปปัน และเวลาจะทำให้เรื่องการพนันถูกกฎหมายนี่คนที่คัดค้านมากที่สุดคือใครครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กันมาที่การศึกษาเรื่องการพนันเนี่ย เขาบอกมันถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยนี่ จะต้องมีบ่อนการพนันที่ถูกกฎหมาย แต่ตำรวจบอกว่า บ่อนการพนันคือแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมนู่นว่าไปนู่น แต่ทุกจังหวัดทุกสอนอ มีบ่อนการพนัน หมดทุกที่ครับ เอาแล้วมันเป็นแหล่งที่บ่มเพาะอาชญากรรมทำไมตำรวจ ที่ควบคุมพื้นที่นั้นเนี่ยถึงปล่อยให้มีการเล่นการพนัน ทำไมไม่ไปปราบเขา ปล่อยให้เขาเล่นทำไม ดูรอบประเทศบ้านเราสิครับ ตรงข้ามอำเภอเชียงแสน พื้นที่สองแสนเฮกตาร์เป็นเมืองคาสิโน ที่เจ้าเหวยบริหารอยู่ เราเอาเงินไปทิ้งที่นั่น คนไทยไปเสียเงินที่นั่นปีละเป็นแสนล้าน นี่ตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนี่ เขตปกครองพิเศษ เมืองต้นพึ่ง แขวงบ่อแก้ว ทำเป็นคาสิโน สนามบินขนาดใหญ่ ความยาวของรันเวย์ สามพัน เมตรโอ้ท่านทั้งหลาย มูลค่าหลายแสนล้านปีหนึ่งคนไทยไปเสียเงินที่นั่น เป็นแสนล้าน นี่ปอยเป็ด ห่างออกไปสามร้อยกว่ากิโลเมตรจากกรุงเทพมหานครไปสระแก้วไปอรัญประเทศ เต็มไปด้วยคาสิโนทั้งนั้น รถตู้รับจากสนามหลวงรถตู้รับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มุ่งหน้าสู่สระแก้วข้ามไปอรัญลงที่ตลาดโรงเกลือเดินเข้าไปเล่นการพนันที่ปอยเป็ดทั้งนั้น ปีหนึ่ง เป็นแสนล้านเหมือนกันไปเสียเงินที่นั่น นี่คือความจริงไงครับ ตรงข้าม จังหวัดมุกดาหารบ่อนสวรรค์เวกัส คนไทยก็ไปเล่นอีกแล้วครับ ข้ามสะพานมิตรภาพ ไทยลาวที่มุกดาหารข้ามไปบ่อนก็อยู่ข้าง ใกล้ๆกับสะพานนั่นแหละครับสวรรค์เวกัส หรือใครจะข้ามไป ฝั่งเวียงจันทร์ไปเล่นที่คาสิโนภูเขาควาย รัฐบาลลาวกับนักธุรกิจมาเลเซียทำคาสิโนที่นั่น โอ้ท่านทั้งหลายครับ หรือใครอยากไปเที่ยวเขมร ถ้าจะเอาบ่อนใหญ่หน่อยก็ช่องจอม เลยอำเภอกาบเชิงไปข้ามไปเดินข้ามชายแดนไปห้าสิบเมตร หนึ่งคาสิโนอยู่ซ้ายมือเดินไปอีกไม่ถึงร้อยเมตรหนึ่งคาสิโน อยู่ขวามือซ้ายมือห้าสิบเมตรขวามือหนึ่งร้อยเมตร นอกจากนั้นแล้วยังมีการเปิดบ่อนของนักลงทุนชาวเกาหลี ลงช่องสงำไป ก่อนถึงเมืองอาลองเวก็มีบ่อน คาสิโนอย่างดีครับคนก็แห่ไปเล่นกัน ก็มีแต่คนไทยนี่แหละครับไปเล่น ท่านทั้งหลายครับนี่ใหม่ล่าสุด เขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษตรงข้าม กาญจนบุรี พื้นที่ เป็นแสนเฮกตาร์ จะทำเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษจะยกคาสิโนมาตั้งไว้ที่นี่ เพราะคนจะได้ไปเล่นง่าย ขับรถขึ้นมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีไปชั่วโมงเศษไปสระแก้วมันไกล ไปปอยเป็ดมันนั่งรถสี่ชั่วโมงมันเหนื่อยไปนี่ใกล้ๆเนี่ย กาญจนบุรีนี่ ท่านทั้งหลายครับ หรือแม้กระทั่ง เกาะสองติดจังหวัดระนองก็มีคาสิโนนั่งเรือข้ามคลองไปเนี่ยข้ามแม่น้ำเล็กๆไปเนี่ย ก็มีแต่คนไทยทั้งนั้นไปเล่น